เจอแล้วครับหิมะหนึ่งก้อน โอ้โห พาไปเล่นหิมะหน่อยเร็ว GoPro น็อกไปแล้วครับ จูฟี่ก็เจอแมว <laughs> ตกใจมาก อันนี้ได้2 วัน ถึง nikko แล้วครับ หน้าง่วงๆกันทุกคน สวัสดีวันที่2นะครับ เราอยู่อุเอโนะ วันนี้เราจะเดินทางไป Nikko กันนะครับ โดยใช้ซินคันเซ็น เราจะขึ้นสถานีอุเอโนะนะครับตอนนี้อากาศทั้งหมดเนี่ย อากาศที่อุเอโนะเนี่ยประมาณสัก3 องศา โคตรเย็น โคตรเย็น แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศในการแบบว่า รถไฟ ไปชินคันเซ็นเนี่ยไปยังไงนะครับ หรืออาจจะไม่ได้เก็บก็ได้ เพราะว่าจะงงตัวเอง นะแล้วเจอกันที่สถานีนะครับ เก็บบรรยากาศให้เจอกันครับ บรรยากาศสถานีรถไฟฟ้า อูเอโนะนะครับ เนี่ยลองดูหนาว นกยังไม่ค่อยบินเลย พูดไม่ถูกอะ อันนี้นกวิ่งรอบเต็มเลยนะตัวเอง <laughs> มันกอดเต็มเลย ระวังขี้ วึบโอเค
ที่นู่นประมาณ 9 โมง
เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ นี่เราก็ได้เวลาเท่าไหร่
ได้รอบ 7:50
ขึ้น 7:50 มีตั๋วจะเป็นงี้
อันนี้ตู้อันนี้น่าจะเป็นชานชาลาที่5นะ
ได้ชานชาลาที่5นะครับ
อันนี้แถวที่3ที่นั่ง 3B อันนี้คือเราแบบบุ๊กที่นั่งไปเรียบร้อย
ที่นั่ง 3B ถ้าคนอยากบุ๊กที่นั่งนี่ก็มาตรงนี้นะครับ ตรงหน้าทางเข้าเลยนะครับ เดินตามเส้นสีเขียวไปนะครับ ไปเรื่อยๆเลย เดินทางที่นั่ง 3A
205号仙台行きです。まもなく発車いたします。次は大宮に停まります。
ตรงนี้นะ
ได้เหรอ
โอเค ได้ที่นั่งแล้วครับ มาต่อรถไฟ ไป Nikko ไลน์นะครับ ที่สถานีอะไรนะตัวเอง ยูชู มิตะอะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน ลองดู ถึง Nikko แล้วครับ หน้าง่วงๆกันทุกคน เราออกมา7 โมงเลยจากโรงแรมนะครับ
อืม
นี่ Nikko นะครับ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศข้างในให้ดู รถไฟมา จากอะไรนะ จากเมืองอะไรนะ
โอโซมิยะอะไรสักอย่าง
มายะมิยะ มิซูมิยะ
ไปเถอะ
เดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่า
อ๋อจะปวดฉี่
นี่สถานีรถไฟ Nikko นะครับ ตอนนี้องศาความหนาวอยู่ที่4 องศา ไม่มีหิมะเลย โรงแรมอยู่ตรงไหนครับ
นี่ครับโรงแรมที่เราพัก
โอ้ใกล้หน้าสถานีเลยนะทุกคน โคตรใกล้เลย
ใช่
คือคนที่จะมาแบบมาพักแบบมาค้างคืนเลย แนะนำให้เป็นโรงแรมที่ใกล้สถานีรถไฟครับ มันสะดวกมาก ลากกระเป๋า
ตามอะไรตามเลย
มีทางมาลายเราไหมครับ หรือว่าเราไม่รู้วะ เจอแล้วครับหิมะหนึ่งก้อน โอ้โห เรามาเจอหิมะแล้วครับ โอ้ย โรงแรมเราจะพักคืนนี้หนึ่งคืนนะครับ เป็นNikko Station Hotel มี onsen ด้วย เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะ ข้างนอก มีรถบัส วิ่งทั้งวันนะ นี่ ครับ มีจักรยานให้เช่าด้วย
เกิดว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีไอ้นั่นกระเช้าเราก็ไปวันนี้ก็ได้นะ ไปดูใน snow แทนวันเนี้ยเพราะว่าชุดนี้คือพร้อม snow มากเลย ต้องเจอ snow แล้วแหละ
ก็พาร์ทเราที่จะซื้อก็ รวมอยู่ในนี้แล้วนี่ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ได้ซื้อพาร์ทมาแล้วครับ ตั๋ว2 ใบ อันนี้ได้2 วัน นะ2 วันก็ เราพักโรงแรมที่นี่ มันก็จะลด ครึ่งหนึ่งเหมือนเราเสียแค่ 3,500 เยนเราจะนั่งรอรถตรงนี้ 10:35 นาทีเดี๋ยวก็มาละ เขาบอกว่ามี snow วันนี้
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.
โอ้ยครับเราถึง น่าจะเป็นสุดทางของรถโทบุแล้ว อันนี้ เขาเรียกว่าโยโมโตะสปา onsen นะครับ
จอดดูรถจอด
ตอนนี้หิมะกำลังตกอยู่ เมีย เดี๋ยวไปเดินเล่นหิมะกัน
เออ มาแถวนี้แทน ไม่ได้ไปเล่น
ตั้งใจจะไปไหนนะ
ไปน้ำตก
ตั้งใจจะไปน้ำตก
แต่ว่ารถไม่จอด
รถไม่จอด โอ้ก็งงเหมือนกันมันเลยป้ายทุกป้ายเอ้ยมันให้ลงทุกป้ายแต่ป้ายที่เราจะลงมันไม่จอด
เออถ่ายรูปแทน
<laughs> ผมก็งง ไปแจงพาไปเล่นหิมะหน่อยเร็ว
หนาว
เออ หิมะก็ตกแบบ เบาๆนะแต่ว่า มันหนาวจริงๆมันประมาณสัก1 องศาแล้วตอนนี้
อืม
เออ ดูรองเท้าลุยหิมะผม เอารองเท้ามานะแต่ไม่ได้เอามาเอาไปเปลี่ยน นะ อันนี้หิมะตกเยอะ
ตกจริงด้วย
เอ้ยตกน้อย
นี่ไงตกแล้วนี่ไง
ใช่ใช่
ฟ้ากิ้ง
เดี๋ยวเราจะไป ด้านบนเดินชมแถวๆนี้แหละ เดินชมหิมะ โอ้ คือไม่ไหวแล้วต้องใช้แมสช่วยแล้ว หนาวมากหิมะตกแบบ ปลอย เขาเรียกว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะ ชมบรรยากาศนะครับ
โอ้โหหิมะตก
เดี๋ยวเราไปหาร้านกาแฟกินกัน เมียลื่น ลื่นลื่นนะเนี่ย
เขาไม่ลื่น
อันนี้น้ำแข็ง ลื่นลื่น ระมัดระวัง ด้านนู้นก็โหด้านบนนี่ตกหนักนะด้านบน ตกหนัก
ขาผ่องอย่างใหญ่
คือต้องใส่แมส และ นี่เราเดินกัน โพนขาวโพลนเลยครับ ต้นไม้สวยยุบยุบยุบ
จุ้ง
มียุบมียุบ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเราลงไม่ได้นะ
ฮะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปนะ
เก็บบรรยากาศครับนี่ หิมะตก ตอนนี้ ประมาณสัก1 องศาแล้วครับ ลงมาอีกแล้ว แข็งไหม
ถ่าย ถุงมือตัวเองอะน่าจะ work
แข็งมากดู ว้า เจ็บ ยังอยู่โซนหิมะนะครับอันนี้ บ้านเมืองของ
เข้าถุง
คน
ไอ้เหยียบ
Nikko อะไรกัน
ถุงมือ
พาชมนะครับพาชม มันมี คนอยู่ไม่เยอะมากหรือว่าเขาหนาวเขาอยู่ในบ้านกันก็ไม่รู้ก็ไม่แน่นะ แต่เราอะ หนาวปากสั่น ฟันออกปากปะ
ฟันออก
จริงๆด้วย เดินหาร้านอาหารครับหรือร้านคาเฟ่ ในโทอะไรนะ โทโม ตรง Nikko นี่ครับที่มีหิมะตก ยังหาไม่เจอสักร้านเลยอันนี้นี่ใช่ไหมใช่ไหมตัวเองนี่
ไหน
เนี่ย นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านของเขา
สรุปแล้ว
ยังหาร้านอาหารไม่เจอร้านคาเฟ่ยังไม่เจอ
หนาว
หิวยิบหายหิวชิหาย โอ้ my god
เมื่อกี้เราต้องเข้าทางไหนตัวเอง
มีรถหนึ่งคันที่ขับสวนมา คันแรก GoPro น็อกไปแล้วครับ ตอนนี้ผมใช้มือถือถ่าย แต่ยังไม่ได้ ออกไปไหนก็เลยต้องเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดู เอากล้องมือถือถ่ายก่อนนะครับ iPhone
เองจะเดินทางนี้เหรอเพราะว่ามันไม่รู้
ฮะ
จะเดินอยู่เหรอ
ไม่รู้จะไปไหนอะ นู่นอะโอ
มันลื่น้นะเนี่ยเนี่ยข้างในเนี่ยอยู่ลื่นนะอย่างเนี้ย
ย ลื่น
ลื่น
ออกอยู่นั่นไง มาละ
ไปเถอะ
หรือว่าเขาต้องมารอ
ใช่
อ๋อรถมันจะออก บ่ายโมงครึ่ง อีกทีหนึ่ง
ใช่เมื่อกี้ไม่ทันแล้วรอบเมื่อกี้ตัวเองจะไปชงไปฉี่อีกต้องไปหาห้องน้ำอีกเนี่ย
เมียบ่นครับเมียบ่น <laughs> เต็มข้อ โอเค ตั๋วที่เราซื้อมานะครับเขาก็มีรถรับส่งเราอย่างนี้นะฮะโทบุ แล้ว ถ้าเราอยากเล่นต่อเล่นหิมะต่อเล่น น้ำแข็งต่อก็สามารถที่จะ มา รอเวลารถอีกคันได้แต่ทีนี้ผมไม่รอแล้ว หนาว
ไปทะเลสาบชูเซ็นจิ
เดี๋ยวพาไปดูด้านใน เจฟฟี่เขาสั่งอยู่ นี่สภาพในร้านนะครับ อันนี้เส้นอุด้ง น่าจะเต้าหู้ไข่อ่ะ
เมื่อกี้ที่ตัวเองทำ
ใช่
คือเราต้องตักใส่ถ้วยกินเหรอ
เดี๋ยวป้าเขามา
โอ้
นี่กำลังมา
โอ้โห
ใหญ่มาก มาแล้วโอเค อาริกาโตโกไซมัสโอเค
คือเราต้องกินในถ้วยนี้เลยเหรอ
กินในนี้เลย
และนี่คือซดน้ำเหรอ
โอ้โหสุโขย สุโขย คุณป้าบริการดีมาก
อันนี้คือให้เราตักนี้เหรอ
นี่ กินอูด้ง ในร้านป้าทำมาให้เมื่อกี้แกยกมาให้ ดูจุ๊บปี้ ต้องอย่างนี้นะ คุณดูอันนี้เป็นไข่เป็นเต้าหู้ไข่นะ
ก็บอกว่าอย่ากินเงียบ
ไม่น่าเชื่อเลยน้ำซุปที่ญี่ปุ่นน่ะหลายๆร้านน่ะอร่อยมากเลยนะน้ำซุปที่ญี่ปุ่น ดูช้อน
ๆป้าดีใจแล้วอร่อย เสียงดัง
กินอิ่มแล้วครับแล้วก็เที่ยวต่อได้ เรากำลังจะไป ทะเลสาบชูเซนจิ เขาจะมี เสาแดงๆนะเขาเรียกว่าเสาโทริอินะครับเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยเด่นยังไง เราจะไปตรงนั้นเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ดู นักท่องเที่ยววันนี้น้อยมากครับ
แค่เอาสำลีมาโปะอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้หิมะเป็นน้ำแข็งไปแล้ว
แค่เอาสำลีมา
เราได้ไปแล้ว ตรงนู้นตรงนู้นเสาโทริอิด้านหน้าเลย หนาวมากตอนนี้อุณหภูมินะครับ1องศา1องศา ก็ บ้านเราก็เมืองไทยก็ถ้า1องศานี่แทบช็อกอะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ เดินมาถึง หน้าเสาโทริอิแล้วครับสีแดงใหญ่ตั้งงานเลย ดูนะครับว่าสวยไหม โอ้โหเสาบังเดี๋ยวนะเลยนะเก็บบรรยากาศให้ดูไม่มีรถไปได้ ประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กนะครับทุกคนมาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้แหละนะ อันนี้ทะเลสาบ ชูเซนจิ นะครับ อากาศ ความเย็นนี่นั่นร้านกาแฟที่เรานั่งนะจุ๊บฟี่เขานั่งนู้น เขานั่งตรงนู้น อากาศวันนี้คือ1องศานะครับหนาวมากนู่น จุ๊บฟี่เขานั่งคาเฟ่ที่เรานั่งนะครับ ใครไม่เคยมาก็ลองมาดูนะครับว่าคาเฟ่ตรงนี้ ไม่มีอาหารขายนะมีแต่เบเกอรี่แล้วก็พวกกาแฟช็อกโกแลตร้อนชาร้อนอะไรอย่างนี้ นะครับมาทานกันได้ เดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อน นี่ได้กาแฟมาแล้วนี่กาแฟร้อน จุฟฟี่ก็ถ่ายรูปอยู่
จุฟฟี่เขา ไม่ข้างบนคือหน้าอะไรไปช่วยดูหน่อยสิข้างบนนี้มันคือหน้าอะไรอะ
อะ อันนี้เหรอ อันนี้อะไรนะ
โกโก้
โกโก้ร้อน
แต่ข้างบนคือหน้าอะไร
หน้าผีเสื้อหน้า อะไรก็ไม่รู้อะมันดูแปลกๆมันดูเละแล้วกัน
ก็อาจจะแค่โปะๆมาก็ได้
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke.
จะบอกว่า GoPro น็อกไปอีกแล้วครับ ตอนแรกมันฟื้นมานะ GoPro น็อกไปอีกแล้ว เลยต้องใช้ iPhone ถ่าย เก็บบรรยากาศให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ หาจุดถ่ายรูป จูฟี่เขาบอกว่าจะมีมุมสวิตของเขา
แต่ว่า
ไม่รู้สวิต
ไหน
เซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์นะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน
เฮ้ยแต่เราเดิ
กำลังจะหาอยู่
นออกข้างนอกนี่นะ ทางเดิน
เดินดีๆนะคือ
บอกตัวเองเถอะ
รถน้ำแข็งมาคว่ำแถวนี้ครับ โอ้ย โอ้ยแทบแย่ นักท่องเที่ยว <laughs> มีสองคน เอกกี้กับจุฟฟี่ ถนนก็โล่ง
ไม่มีคนเลย
นะครับขับรถจากกรุงเทพมาได้เลยครับถนนรถไม่ติด
โล่ง
มาได้เลย เป็นไง ใช้โก ไม่ใช่ใช้ GoPro ใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ
นี่แสดงว่าคนเหมือนที่นั่งทำอะไรสักที่แล้วเนี่ย
ตรงไหนตรงนี้อ่ะ
ดูสิเนี่ย
นั่งชมวิวนะเนี่ย เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับ ไปที่พักของเรา ออกจากทะเลสาบแล้ว จะเดินไปที่สถานีรถ บัส โทบุ โอเคแล้วเจอกันที่โรงแรม แถวโรงแรมแหละ จูฟี่ จูฟี่
ไม่ไหวแล้วปวดฉี่
เขาปวดฉี่ ไป โอเคครับเราได้เช็คอิน โรงแรมของ Nikko เลยครับ Nikko Station Hotel นี่เรามาชมห้องกันว่ามีอะไรบ้าง จริงมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรหนักหนานะครับมีทีวี นะครับแล้วก็มีที่แขวนผ้าด้านนู้น
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะดูแผนภาพ
แขวนผ้าโอเคมาด้านนี้ครับ มีกาน้ำต้มน้ำร้อนแล้วก็ตู้เย็นนะครับแล้วก็มีที่นั่งให้2คนนะ2ที่ แล้วก็เตียงขนาดประมาณสัก6ฟุต เดี๋ยวก็มาดูห้องน้ำกันห้องน้ำนี่ เปิดดึงออกนะครับดึงออกด้านนี้ครับ
อ้าว ดึงออกเราไม่เห็น
นี่ห้องน้ำลองเข้าไปดู <laughs> ตากล้องมาลำบากตากล้องมายากเลย
อื
โอเคกลับมาครับ
ม
อันนี้ ไฮไลท์ของที่นี่เลยมันอยู่ตรงนี้นะมันตรงนี้ไฮไลท์
อืม อะไรกัน
นี่ Nikko Station นะครับสถานีรถไฟฟ้า Nikko อยู่ข้างหน้าเราเลยตรงนี้นะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก 5:20 น.มันจะมืดๆนะครับอันนี้ก็เปิดได้
เปิดได้เหรอ no นี่เขาบอก no อยู่ปะ
โอ้ no ไม่ได้ดีกว่า no <laughs> เปิดไม่ได้ โอเคครับจบแค่นี้ครับเดินหาอะไรกินด้านนอกครับ
เออ
เมื่อกี้ <laughs> ตกใจมาก ก็ลองดูว่าเนี่ยก็ดูไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะผมพูดดังเลยถอดแมสได้มันไม่มีใครมาเดินใกล้เรา
เงียบมาก
นะครับเงียบมาก
Nikko
เงียบจริงๆนะ
เงียบจริง
ใครบอกว่า Nikko คนเยอะแต่ ตอนที่มา วันแรกของญี่ปุ่นนะครับลงนาริตะโอ้โหชั่วโมงครึ่งตม.ติดตม.อย่างเดียวเลยเสียเวลามาก นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูร้านอาหารกันแค่นี้ก่อน อันนี้เป็นเวลา6 โมงนะครับ ที่ Nikko นะครับไอ้ที่สถานีโทบุ station นะครับที่ เราเดินทางไปเที่ยว ที่หิมะวันเนี้ย ลืมมาแล้ว ยูโมโตะนะ ยูโมโตะ onsen นะครับเราขึ้นตรงนี้แหละจูฟี่หนาวไหมครับ
โอ้ย หนาวมาก
หนาวมากเลย
แต่เป็นที่สมัยก็โอ้ยหนาวมากเลย
<laughs> หนาวมากเลยหนาวมาก
หนาวมากเลยสมัยจะหนาวมากเลย
ถนนตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ ดูไฟ สวยมากเลย เป็นไฟสีเหลืองวงกลมนะครับกลมๆทรงกลม จูฟี่ก็เจอแมว
ดูดิ
อย่าดังโอ้
อ้วนตับเลย
ตักไปนู่นละ ผมใช้ iPhone ถ่ายนะครับตอนกลางคืน GoPro เวลาเจอความเย็นเนี่ย มันช็อตไปเลยมันดับไปเลยนะ แล้ว GoPro มันแพ้กลางคืนด้วย
จริง
แพ้มันทุกอย่าง
มีร้านอาหาร
อันนี้ร้าน ไวว่า คือร้านอะไรไวไวอ่ะ ลองเข้าไปดู จูฟี่ลองดู
เบอร์เกอร์
อ๋ออาหารอิตาลี ไฟสวยมากไฟถนนสวยมาก
สวย
สวยจริงๆดูดิ ถ้าเมืองไทยอ่ะทำไฟอย่างนี้นะที่ สถานที่ท่องเที่ยว คิดว่าติดแน่
ติดไหน
ติดอันดับ <laughs> สวยนะดู
เราต้องเดินข้ามฝั่งไหม
สวยมากไฟ
เดินข้ามไหม
แล้วก็หนาวมาก
เดินข้ามไหม
ฮะ
ฟังมาวันกินฮะอีกแล้ว
เจอร้านยัง เจอร้านที่กินยัง ไหนนี่นะ
อืม
นี่สภาพร้านที่เราจะต้องกินคืนนี้
สภาพ สภาพ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
นี่ไงนี่ไงมาดูเมนูก่อนก็ได้
ไปดูเมนูกัน
อืม เออเออเรานี่อีกแล้ว
เยอะไหม
นี่อุ้ยแต่ดูก็ดูน่ากินอยู่นะมีดูแบบเผ็ดๆอ่ะ อุด้งมันดูจืดๆไม่ไหวอ่ะเนี่ยมีเกี๊ยวซ่า
เออมันดูแบบ น่ากินกว่าทุกครั้งที่เราแวะเลย
อืมมันเป็นอุด้งอ่ะเอาไงดี
นะ โอเคเข้าไปก่อนไหม
กินเหรอกินอันนี้ใช่ไหม
กินนี่แหละ
กินราเมงใช่ไหม
โอเค
แล้วก็กินเกี๊ยวซ่าเนาะ
ไฮ <laughs> นั่งตรงนี้อ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอเคมีที่นั่งแล้ว
โอ้ยอบอุ่น
อุ่นอุ่น
อุ่นดีจังเลยเราก็นั่ง
ได้มาแล้วราเมงของเราแล้วก็เกี๊ยวซ่า
น่ากินเกี๊ยวซ่า
นะครับให้จุ๊ฟี่เขาลองกินเกี๊ยวซ่าก่อน
โอ้โหน้ำเกี๊ยวซ่าอะไรอ่ะ
เอากิน
อืมอืม
เป็นไงครับ
ใช่อ่ะ
ร้อนไหม
ร้อนอ่ะ
<laughs> กินฝักการ ร้อนอ่ะแล้วชิมราเมงดู
กินได้หรอ
ลองชิมราเมงดู
อืม
ใช้ iPhone ใส่นะครับ
ชิมเหรอ
เป็นไง คล่องคลอ โอเค
ไม่เลี่ยนเลยอ่ะแซ่บมาก
เดี๋ยวผมกินก่อนนะครับ
แซ่บ แซ่บมากแซ่บมาก
ลงมา onsen ที่โรงแรมนะครับ มาดู แต่ onsen ที่นี่คือเขาแยกชายหญิงนะ ชายหญิง นะครับ กลับกล้องให้ดูก่อน อันนี้เป็นห้องแรกนะครับก็มาอาบน้ำให้ปรับอุณหภูมิก่อน มีอ่างเล็กๆให้ลงด้วยแล้วก็ด้านในนู่น ของจริงเข้าไปเลย ลงไปเลย นี่ไม่มีไฟสามารถถ่ายได้ ควันขโมง ควันขโมงเลยครับอุ้ย ร้อนมากแต่ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่ร้อนจริงร้อนร้อน แต่อย่าลืมว่าร่างกายเราเนี่ยมันจะเย็นก่อน มันเย็นมาเจออุณหภูมิประมาณ0 องศา1 องศาเงี้ยฮะ มันก็มาเจอความร้อนที่ประมาณ6 70 80 องศามันก็พอดี มันก็ balance กันพอดีอุ่นแต่อุ่นอุ่นเยอะนะมันไม่ได้อุ่นนะ มันอุ่นเดือดอะคุณก็ลองดูควันอะ โอเคสำหรับวันนี้คืนนี้นะครับคืนที่1ผมก็เก็บภาพให้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม เจอกัน